สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ คลิปนี้คลิปสั้นๆ ประมาณ เจ็ดแปด นาทีเนาะนะคะ อ่า เดี๋ยวครูอิงมีประสบการณ์สิมาเล่าสู่ฟัง อันที่จริงก็ก็บ่แม่นว่าก็ประสบการณ์ประสบด้วยตัวเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ อ่า ถือว่าเป็นข่าวสารมาแจ้งนำเนาะนะคะ ก็คือ อ่า ตอนนี้เนาะเข้าเรื่องเลยละกัน ตอนนี้เนี่ยนะคะ มันมีมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตอนแรกครูอิงว่าสิบ่มาเว้าให้สู่ฟังแล้วล่ะ เพราะว่าได้ไลฟ์สด ได้ไลฟ์สดใน Facebook ไปแล้วรอบนึงเพื่อเตือนภัยนะคะ ให้พี่ให้น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้รับทราบนะคะ ว่ามันมี อ่า มิจฉาชีพรูปแบบใหม่ที่หลอกให้ อ่า ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายของเฮาที่กำลังต้องการอยากจะขายควายเนี่ยนะคะ อ่า โอนเงินไปให้ นะคะ มันมันมันเป็นจั่งซี้พี่น้องนะคะ มันเป็นจั่งซี้เด้อ ตอนเนี้ยนะคะ มันมี อ่า มิจฉาชีพน่าจะเป็นกลุ่มใหม่นั่นล่ะ เพราะว่ากลุ่มเก่ากลุ่มเจ้าวันลบนะคะ ที่ อ่า ไปเอารูปของ งัวควายตัวงามๆของพี่ของน้องของพี่ของน้องใน Facebook นะคะ เอารูปภาพมา เอา เอ่อ คลิปวิดีโอมา แล้วก็มาโพสต์ขายในเพจของเจ้าของนะคะ แล้วก็หลอกกินเงินมัดจำ เป็นหยังจั่งหลอกกินเงินมัดจำได้ง่ายๆ เพราะว่าไปโพสต์ขายในราคาถูกๆ ควายงามราคาถูกบ่มีเด้อค่ะพี่น้องนะคะครูอิงก็เน้นย้ำ ย้ำนักย้ำหนานะคะ ควายงามราคาถูกๆไม่มีในโลกนะคะ คนที่อยากได้ฟ้าวอยากได้ควายงามราคาถูกก็ฟ้าวโอนเงินมัดจำไปนะคะ อันนี้ก็ อ่า พากันสูญเสีย ทรัพย์สินนะคะก็หลายผู้หลายคนคือกันนะคะ มูลค่าก็มากกว่า สี่แสน บาทรวมๆแล้วนะคะ มีผู้เสียหายเกิดขึ้นหลายคนเนาะ บัดนี้กลุ่มของเจ้าวันลบเนี่ยนะคะก็ได้ถูกจับแล้วเด้อพี่น้องนะคะ อ่าถูกตำรวจทางอุดรจับแล้ว จับเบิดทั้งกลุ่มเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะมันก็มีกลุ่มใหม่เกิดขึ้น แล้วก็ วิธีในการหลอกก็เป็นรูปแบบใหม่คือกัน นะคะ เป็นจั่งซี้ค่ะ นะคะ กลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะคะ จะไปติดตาม Facebook นะคะ ของพี่ของน้องที่กำลังต้องการขายควายงามว่าซั่นเถาะที่มีควายงามราคาแพงๆนะคะ มีควายงามราคาแพงๆแล้วก็ต้องการขายโพสต์ขายใน Facebook ก็ไปเอาข้อมูลมานะคะ ได้ข้อมูลแล้วเรียบร้อยแล้วปั๊บนะคะ ก็จะโทรมาหา อันนี้ก็โทรมาครูอิงคือกันค่ะพี่น้องนะคะ โทรมาหาแล้วบอกว่าเจ้าของน่ะเป็นฤาษีตาไฟเด้อว่าซั่นนะคะ เป็นฤาษีตาไฟ เคยมาขอครูอิงอยู่เทื่อนึง แต่ อ่า ปู่ก็บ่เคยบอกดอกนะคะว่าเป็นปู่ฤาษีตาไฟว่าซั่นนะคะ ก็สิบอกประมาณว่าตอนเนี้ยนะคะปู่ฤาษีตาไฟเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางชลบุรี นะคะอยู่ทางชลบุรี มี อ่าความต้องการอยากจะได้ควายงามนะคะประมาณคอกนึงเนี่ยหลายโตเติบ นะคะบอกกับครูอิงนี่ว่ามีเงินยี่สิบล้าน นะคะแล้วก็บอกกับพี่กับน้องผู้อื่นนี่ว่ามีเงินประมาณหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านสิบล้านแล้วแต่ ตอนแรกครูอิงคิดว่าครูอิงเจอผู้เดียวนะคะแต่พอครูอิงมาแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาฟังอยู่ใน Facebook นะคะก็มีพี่น้องผู้อื่นได้พ้อคือกันค่ะพี่น้อง นะคะเอาต่อเนาะนะคะโทรมาแล้วก็จะมาบอกว่าครูอิงมีควายงามอยากจะแบ่งบ่ตอนนี้ ครูอิงก็ว่าห่วยในขอครูอิงก็มีราคาเบิดคูโตได้ล่ะค่ะก็เลยว่านะคะเพิ่นก็เลยว่าเออพอดีเลย ลูกศิษย์ของปู่เนี่ยอยากได้หลายเติบละล่ะนะคะเตรียมเงินมาจากประเทศนอกนี่ประมาณยี่สิบล้านนี่ล่ะเขาอยากได้หลายได้ครูอิงว่าซั่น นะคะ เดี๋ยววันจันทร์ว่าซั่นโทรมาหาวันเสาร์เนาะเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาจะมาหาปู่เดี๋ยวปู่พาหาพาไปหาครูอิงเลยว่าซั่น นะคะแต่ ครูอิงว่าซั่น เอ่อมันเป็นตาสิได้ขายออกเบิดบ่ล่ะมันเป็นตาสิเอาเงินเพิ่นได้บ่ล่ะ ปู่เบิ่งดวงเจ้าแล้วนี่เท่าที่เบิ่งเบิ่งนี่คือ อ่ามันอยากคัดอยากข้ออยากคัดอยากของอยู่ว่าซั่นเจ้ามีขี้แมงวันอยู่ทางหลังแม่นบ่ว่าซั่น เว้าไปจังซั่นค่ะพี่น้อง ว่าขี้แมงวันมันก็หลายจุดเติบแล้วเนาะทางหลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะจักมองได้แน่แล้วเพิ่นก็ว่าขี้ขี้แมงวันตัวนั้นแหละมันเป็นส่วง ว่าซั่นนะคะ เอาง่ายๆคือหลอก ว่าเฮานี่มีส่วงย่านมันคัดมันของดวง นะคะ อ่า ก็เลย บอกครูอิงว่า เดี๋ยวปู่สิแก้ให้ว่าซั่นเดี๋ยวปู่สิแก้ให้แต่ครูอิงต้องต้องอ่าเตรียมของเองเด้ปู่บ่ได้เตรียมให้เด้ว่าซั่น นะคะก็เลยว่าของเครื่องเนี่ยมันต้องเตรียมจังได๋ปู่เพิ่นก็บอกว่าก็เฮ็ดแต่งกระทงสิบสองห้องพุ่นแล้วครูอิง เจ้าเคยเฮ็ดนี่เคยเฮ็ดเก้าห้องแม่นบ่ว่าซั่นเอาก็แม่นค่ะเคยเฮ็ดเก้าห้องนะคะครูบาอาจารย์ครูอิงแก้ให้เฮ็ดเก้าห้องแต่บ่เคยได้ยินว่าสิบสองห้องจักเทื่อมันสิแก้ได้อีหลีนี่คือสิบสองห้องพะนะ นะคะ แล้วก็งบประมาณสรุปแล้วนี่คือ สามพัน ว่าซั่นต้องโอนมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวปู่สิให้ลูกศิษย์ไปซื้อเดี๋ยวมื้อแลงนี่สิสวดให้เลยว่าซั่นมันจังได้เงินเขาเอาบัดโลดเด้อครูอิงว่าซั่น นะคะขายมันออกบัดโลดปู่ว่ะว่าซั่นเอาจักสามล้านนี่ล่ะ ตอนนั้นครูอิงบอกว่าครูอิงอยากได้จักสองล้านน้อยๆก็เอาละนะคะ เพิ่นเลยว่าเอาจักสามล้านเนาะเพิ่นว่า แต่โอนเงินมาให้ปู่ก่อนเดี๋ยวปู่ให้ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะคะไปซื้อเครื่องมาเพราะว่าเครื่องมันประมาณพันห้าค่าค่าอีกพันห้าว่าซั่นนะคะ ก็ เว้าแล้วก็เร่งอยากให้ครูอิงนี่ฟ้าวโอนเงิน นะคะครูอิงก็เลยเอะใจปั๊บเอ๊ะบ่แม่นแล้วครูอิงก็เลยหลอกคุยไปนำเรื่อยๆเอาเอาจั่งซี้เอาเบอร์โทรมาค่ะเอาเลขที่บัญชีมาโอนเข้าบัญชีไผว่าซั่น เอาชื่อเพิ่นก็บอกชื่อเสียงมาเด้บอกเลขที่บัญชีมาว่าโอนเข้าผู้นี้แต่บ่แม่นโอนเข้าผู้ชายเด้เป็นชื่อแม่หญิงพี่น้องบัญชีม้าอีกคือเก่านะคะ เพิ่นก็ ให้พอให้มาปั๊บตกแลงมาก็ฟ้าวโทรหาครูอิงบ่เห็นครูอิงโอนให้จักเทื่อ นะคะสิบกว่าสายซาวกว่าสายครูอิงก็บ่รับสาย นะคะ มื้อใหม่มาก็เลยโทรหาครูอีกครูอิงก็เลยรับสายครูอิงก็เลยบอกว่าพอดีครูอิงไปหาปู่หาย่าปู่ย่าก็เลยพาไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์แต่งให้เรียบร้อยค่ะปู่ก็เลยว่าปู่พาลูกศิษย์ปู่มาโลดเด้อหนูแก้เรียบร้อยว่าซั่นถ้าขายถ้าแม่นขายได้สามล้านอีหลีครูอิงสิให้เลยค่ะล้านละแสนครูอิงบอกปู่จั่งซี้แหละนะคะ ก็เลยฮอดวันจันทร์ก็เงียบกิ๊บไปเลยพี่น้อง นี่แหละมิจฉาชีพพี่น้องลักษณะนี้แหล้วพี่น้องจำไว้เด้ออย่าโอนเงินเด็ดขาดบ่ว่าสิกรณีใดก็ตามนะคะ พ้อหลายคนแล้วกรณีนี้ค่ะจังมาเว้ามาว่าสู่พี่สู่น้องเฮาฟัง ระวังไว้อย่าโอนเงินเด็ดขาดนะคะเขาสิอ้างจั่งใดก็สร้างอย่าโอนเงินเด็ดขาดพี่น้องนะคะด้วยความปรารถนาดีจากครูอิงค่ะ สวัสดีค่ะ